ขนหัวลุกเปิดตำนานพระนอน กินเณร แห่งวัดเขากบนครสวรรค์ผู้เฒ่ารุ่นเก่าเล่าให้ฟัง เณรหายตัวลึกลับเหลือแต่เศษจีวรติดอยู่ที่ปากพระ วัดวรนาถบรรพตเดิมชื่อวัดเขากบเหตุที่มีชื่อเรียกเช่นนี้ก็เพราะเรียกตามเชิงภูเขา ซึ่งวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเชิงตีนเขากบหรือมีชื่อเรียกในหลักฐานศิลาจารึกในสมัยสุโขทัย คือวัดปากพระบางอย่างไรก็ตามประชาชนโดยทั่วไปมักเรียกวัดปากพระบางว่าวัดวรนาถบรรพต หรือเรียกว่าวัดเขากบวัดกบกันจนติดปากมาถึงทุกวันนี้ วัดเขากบเป็นวัดที่เก่าแก่ของเมืองนครสวรรค์ มีหลักฐานการสร้างวัดว่าสร้างมาตั้งแต่ครั้นกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ทั้งบนเขาและเชิงเขาวัดนี้มีโบราณวัตถุและโบราณสถานหลายอย่าง เช่นรอยพระพุทธบาทจำลองเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนบริเวณเชิงเขามีเจดีย์ขนาดใหญ่สมัยสุโขทัย ซึ่งกรมศิลปากรได้จารึกประวัติศาสตร์ของวัด ไว้ที่ฐานของเจดีย์องค์นี้ด้วยวัดนี้ได้รับการยกย่องจากกรมการศาสนา และมหาเถรสมาคมให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นอกจากนั้นในวัดยังมีรูปหล่ออดีตเจ้าอาวาสอันเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์ ประดิษฐานอยู่ในวิหารข้างเจดีย์ใหญ่ด้วย วัดเขากบเป็นวัดที่เก่าแก่ของเมืองนครสวรรค์ มีหลักฐานการสร้างวัดว่าสร้างมาตั้งแต่ครั้นกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ทั้งบนเขาและเชิงเขาวัดนี้มีโบราณวัตถุและโบราณสถานหลายอย่าง เช่นรอยพระพุทธบาทจำลองเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนบริเวณเชิงเขามีเจดีย์ขนาดใหญ่สมัยสุโขทัย ซึ่งกรมศิลปากรได้จารึกประวัติศาสตร์ของวัด ไว้ที่ฐานของเจดีย์องค์นี้ด้วยวัดนี้ได้รับการยกย่องจากกรมการศาสนา และมหาเถรสมาคมให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นอกจากนั้นในวัดยังมีรูปหล่ออดีตเจ้าอาวาสอันเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์ ประดิษฐานอยู่ในวิหารข้างเจดีย์ใหญ่ด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ วัดเขากบในสมัยนั้น บริเวณวัดยังเป็นป่าทึบรก และยังเป็นวัดร้างไม่มีพระเณรอยู่จำพรรษาจึงถูกทิ้งร้างไว้หลายสิบปี หลวงพ่อทองวัดเขากบ จนกระทั่งหลวงพ่อทองเกจิด้านวิปัสสนากรรมฐาน ท่านเดินธุดงค์มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ ผ่านมาปักกลดจำพรรษาอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้ ชาวบ้านแถวนั้นจึงนิมนต์พระธาตุให้มาเป็นเจ้าอาวาส ที่วัดแห่งนี้และพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ซึ่งพระท่านเองก็ไม่ขัดศรัทธาวัดร้างแห่งนี้มีโบสถ์เล็กๆอยู่ด้านข้างเจดีย์ ซึ่งด้านในมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งเป็นรูปปางยืนขนาดเท่าตัวคนจริงประดิษฐานอยู่รูปสมมติ ทั้งเถาวัลย์ทั้งหยักแย่และฝุ่นมากมายก่อนอยู่ที่พระพุทธรูปเต็มไปหมด ทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวไม่มีใครกล้าเดินผ่านแม้ช่วงกลางวันก็ตาม ขนหัวลุกเปิดตำนานพระนอนกินเณรแห่งวัดเขากบ นครสวรรค์ผู้เฒ่ารุ่นเก่าเล่าให้ฟังเอนหายตัวลึกลับ เหลือแต่เศษจีวรติดอยู่ที่ปากพระ ต่อมาหลวงพ่อทองก็ได้พัฒนาซ่อมแซมโบสถ์แห่งนี้ใหม่จนสะอาด ชาวบ้านแถวนั้นก็เริ่มมาทำบุญและบวชพระบวชเณรกันมากขึ้น แต่แล้วเรื่องลึกลับก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อเอนที่บวชนั้นหายตัวไปอย่างลึกลับทีละคนสองคนในตอนแรกท่านเจ้าอาวาสนึกว่าเณรแอบหนีกลับบ้านจึงได้ไปไถ่ถามที่บ้านแต่เมื่อโยมพ่อ โยมแม่ของเอนเหล่านั้นมาบอกกับท่านเจ้าอาวาสว่าเอนไม่ได้กลับมาที่บ้าน ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจมากว่าเอนหายตัวไปได้อย่างไร ดูแลโบสถ์นั้นได้สังเกตเห็นว่ามีเศษจีวรติดอยู่ที่ปากของพระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์ ถึงแม้จะเอาออกแล้วกลับมาก็ยังเจอติดอยู่ในตอนแรกนึกว่ามีคนแกล้งเล่น แต่เมื่อสังเกตองค์พระดีๆนั้นกลับพบว่ามีขนาดใหญ่ขึ้น จากขนาดเท่าคนจริงตอนนี้สูงถึงสองเมตรส่วนสามเณรในวัดก็ยังหายตัวไปอย่างต่อเนื่องไม่มีใครตามหาพบ แต่เล่ากันว่าเอนที่หายตัวไปนั้นถูกพบครั้งสุดท้ายที่บริเวณแถวโบสถ์ จนวันหนึ่งพระท่านที่เฝ้าโบสถ์ได้มาแจ้งท่านเจ้าอาวาสด้วยสีหน้าตื่นตกใจ และให้ไปดูที่โบสถ์อย่างไวเมื่อไปถึงก็พบกับภาพที่ทำให้ตกใจเพราะพระพุทธรูป จากที่เคยเป็นปางยืนนั้นบัดนี้ได้ล้มตัวลงนอนตะแคงและมือดันพระเศียรไว้ ทั้งบริเวณปากนั้นก็พบจีวรขาดขาดติดอยู่ด้วยในวันรุ่งขึ้นท่านเจ้าอาวาส จึงสั่งให้ช่างมาทำลูกกรงล้อมรอบองค์พระและหลังจากนั้นก็ไม่มีเรื่องเอนหายอีกเลย ตำนานพระนอนกินเณรนั้นอาจถูกสร้างขึ้นโดยพระที่อาศัยอยู่ภายในบริเวณวัดเผื่อไม่ให้สามเณรในวัดออกไปเที่ยวเล่นในกลางดึกเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายแก่ตัวสามเณรได้ แต่ในความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่นั้นบอกว่าตำนานพระนอนกินเณรนั้นมันคือเรื่องจริง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา